เราฟังมาบ่อยๆเราก็อยากไปถึงยุคนั้นเร็วๆนะอยากพบพระองค์ท่านนะเราพลาดมาพระองค์ที่ผ่านมานี่เนะอะไม่ทราบเราไปอยู่ที่ไหนกันนะแ,แต่ว่าองค์ข้างหน้านี่นะองค์สุดท้ายสําหรับพัทรักกับนีคือพระสรีอริยะเมตไตรวันนี้ก็มาต่ออีกนิดหนึ่ง เบื่อก็ไม่ใช่เนี่ยไม <c oughs> ่ต้องทวนนะสำหรับรูปร่างลักษณะของพระศรีอริยะเมตไตรนั้นสามารถกล่าวสรุปโดยคร่าวๆได้ดังนี้คืออันนี้คือข้อมูลจากตำรับตำราต่างๆหลายๆแห่งเอามารวมกันนะจ๊ะซึ่งจะตรงกันนะจ๊ะ พรองจากรรงมีลักษณะมหาบุรุษครบถ้วนทั้งสามสบประการครบถ้วนคือดูแล้วโองามกว่าผู้ใดในภพทั้งสาลักษณะจะเหมือนกับพระในตัวของของเราหรือของทุกๆคนนั่นแหละต่างแต่ว่าท่านไม่มีเกตด,ดอกบัวตูมนี่ก่อไปจ้ะอเออ แล้วก็ลักษณะมหาบรุรรษของมรสสัมมาสมัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์จะเหมือนกันนะจ๊ะเหมือนพิมพ์เดียวกันออกมาเลยจะต่างแต่ขนาดและพระ,ะพราศมีซึ่งแลแต่กำลังบาร,รมีที่สร่งสม,รรมสงว่าประเภทไหนเช่นปัญญาธิกะพรุทธเจ้าสัทธถธิกะพรุทธเจ้าและวิรยิยะธิกะพรพุทธเจ้าซึ่งสร้างบาร,รมีมาแตกต่างกัน แม้อยู่ประเภทเดียวกันถ้าสร้างบุญวิเศษบารมีวิเศษพระราศมีก็ต่างออกไปอีกอในประเภทเดียวกันนี่จ้ะนี่คือสิ่งที่น่าศึกษานะจ๊ะน่าเรียนรู้ทีเดียวสําหรับพระศรีอริยะเมตไตรเนี่ยตามตำราบอกว่าพระวรากายของพระองค์จะสูงถึงแปสศอกโอ้หรือสี่สบสเมตรเราไปยืนหน้าเจดีย์เนี่ย เจดีย์มหาธรรมกายเจดีย์จะ32.4เมตรก็จะสูงกว่านั้นขึ้นไปอีก <Yeah. S 1> อประมาณจ <Yeah. S 1> ะประมาณประมาณนั้น oh. อีกหน่อยหนึ่งเราคงนึกออกเนาะ <Yeah>. oh. อีกทั้งโรกจะทรงมีประชนมายุถึง8 0ด0มืนปี เ,เราฟังอย่างเงี้ยเราก็คงจะสงสัยโอทำไมระ้รากายสูงขนาดนั้นคงจำได้ว่ายุคที่มนุษย์มีอายุไขยืนยาวมากๆก,กายจะสูงยิงย่งอายุไขน้อยลงกายจะเล็กลงมาเรืเร่อยๆถ้าถึงอายุไขที่เรียรทั่วโลกสิบขวบก็เตี้ยกว่าต้ตนมะเขือด้าดนั้นเวลาอยากรับทานมะเขือก็ทั้งอไม้สอยมะเขืออันนึกออกไหมจ๊ะ แปลว่าวอายุนั้นกิเลสนะปัญญาหยาบมากคนมีบาปมากบุญน้อยน,นมาเกิดคือยังพอมีบุญที่ได้เกิดเป็นมนุษย์แต่บาปเยอะทำให้อายุสั้นลงแล้วก็ลบลาข้าวฟันกันสะบ,บั้นทันแหลกเลยนี่เนาะขนาดสอยมะเขือแต่พระองค์อยู่ในยุคที่อายุขัยเฉลี่ยแปดหมื่นปี นี่แปดสิบแปดศอกก็ไม่ได้ใหญ่เท่าไหร่นี่นะจ๊ะแม้ในปัจจุบันนี้ก็ยังมีพระผู้ทรงคุณธรรมคุณวิเศษที่ปรีกวิเวกอยู่ตามป่าตามเขาในถ้ำอยู่ในถรำนี่นะจ๊ะกายปกติของท่านเนี่ยแต่ก็โตไม่เท่ากันแต่อย่างน้อยแปดศอก สี่ศอกเป็นหนึ่งวานี่นะสองวาแล้วก็สี่เมตรอย่างน้อยอย่างนี้แล้วก็โตขึ้นไปตามกำลังบารมีอย่างนั้นหลายๆท่านได้พบพระสัมมาสุเจ้าพระองค์ที่ผ่านานมาเนี่ยนี่จ้ะได้พบได้ฟังธรรม แต่ว่ามีมนโนปฏิธานจะไปขอไปบรรลุธ,ธรรมในยุคของพระศรีอริยะเมตไตร oh. โอ้โกายท่านยังกับพระประธานในโบสถ oh. นี่ยอ้นี่เนาะนั่งนือนพระประธาน oh. แต่ถ้ายืนแหละ oh. เออนี่อ่ะ oh. นี่เนาะ <Yeah. S 1> นี่เรากำลัลงพูดยุคปัจจุบันนะ <Yeah. S 1> แต่ท่านจะอธิษฐานจิตไม่ให้จะไม่เห็นมนุษย์จะไม่ออกมามนุษย อย่างนี้เนี่ยจะไปปรากฏกายหยาบอีกทีแต่ยังมีชีวิตเหมือนกายหยาบกึ่งหยาบพึ่งละเอียดจะปรากฏกายาหยาเพ็นมนุษย์เด็นอีกทีตอนยุคพระรีอริยะเมตไตรนี่แล้วก็ท่านต้องมีอายุยืนยาวอย่างนั้นทีถ้าเราอ่านาในพุทธประวัติจ,จะเห็นมีอยู่ตอนหนึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเคยตรัสเอาไว้าพระองค์สามารถอยู่ได้ถึงอายุกับนี่นะจ๊ะ บางคนมาตีความหมายว่าร้อยี่สิบปีโอ้ยร้อยสิบปีไปต้องอย่างนี้หรอก<ะ>นี่เนาะอายุกลับคืออายุกับถึงวันที่โลกน่นแหละโดยเข้าอนิมิตเจโตสมอธิเจเลนอิติบาสีคือมีฉันทะรักที่จะอายุยืนยาวมีวิริยะประกอบความเพียรในการเข้าอนิมิต เจโตสมาธินี่นเนาะคือดิง่งก็ไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละดิ่งก็ไปไม่ถอนถอยนี่จะกลั่นจิตกลั่นใจกลั่นธาตุให้ใสใส,สบริสุทธ<อ>ินี่ดวงบุญก็เชื่อมกันไปเรื่อยๆอ,อายุไขก็จะยืนยาวยาวไปเรื่อยๆเ,เลยนี่เนาะ แต่ต้องไม่ประทะกับพยาหมอนแค่รักษาดอรักษาตัวอยู่ในกลางของกลางไปเรื่อยๆอย่างนี้เนาะออัน,นิมิตเจโตสมมีิเข้าไปเรื่อยเลยระรพูดถึงตอนไหนแล้วครูวิทย์ญ่จากต่อไม่ติด อ่าจอจอ่อหยุดนิ่งอยาจะอายุยืนใดๆอย่างนี้แล้วก็มันสังเกตไม่ให้ใจถอนถอยท่านไม่ก็ไม่ถอนอยู่แล้วนี่นะแต่ว่าจะมีบางสิ่งจะมาทำให้ถอนถอนอแต่ถ้าท่านไม่ปะทะก็ไม่ถอนกับแปลว,ว่าอายุเนี่สามารถยืนยาวไปถึงตรงนั้นได้โอ้ที่จ้ะ เดี๋ยวมันจะยาองอยิบไปกว่าเฮ้ยนี่อ่านยางอย่างนบบแล้ภายหลังจากที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็นามว่าพระสิริยะเมตไตรบังเกิดขึ้นบนโลกมนุษย์ทุกคนบนโลกจะกลายเป็นหนึ่งเดียวกันเห oh. มือนดวงตะวันที่มีดวงเดียว oh. ดวงตะวันเนี่ยจะเป็นตะวันแก้วเลยนะ oh. ในยุกนั้นเราคงนึกถึงวันวันนั้นได้ ที่อัศจรรย์ตะวันแก้วทีโอ้ไม่ทำไมเรามองด้วยตาเปล่าไม่ใส่แว่นกันดดแดดเห็นได้อย่างสบายเหมือนดวงเพชรใสๆที่ไม่มีประกายแสบตาคล้ายๆดวงทาไปปรากฏอยู่บนท้องฟ้าใสสว่างนั่นอย่างนั้่ะจ้ะดวงตะวันจะคล้ายๆตะวันแก้วนนะถ้าเราไปถึงยุคพระศรีอริยะเมตไตร พราะคนมีบุญมาบังเกิดกันทั้งโลกเลยเออทั้งโลกวันนั้นตั้งหลายหมื่นก็เห็นนะเพราะเรามาทำบุญกันใ,ใจก็ใสใสโอ้วันนั้นไม่ลืมเลยเพะัะน,นั้นใครอยู่ในเหตุการณ์นี้บ้างจ๊ะโอซอก<า>นั่นล่ละจ้ะคนวันนั้นคนมีบุญเข้ามารวมกันหลายหมื่นคน ใสใส,ใส่เออเนาะมนุษย์ทุกคนในยุคพระศรีอริยเมตไตรจะกลายเป็นหนึ่งเดียวกันคือไม่ทะเลาะขัดแย้ง <นะ S 1> เป็นหนึ่งเดียวกันจริงๆด้วยพระพุทธศาสนาด้วยคําสอนของพระศรีอริยเมตไตรจะเป็นศาสนาแห่งปัญญาและเหตุผล พูดง่ายว่าในช่วงนั้นลทัทธิความเชื่อต่างๆที่เลื่อนลอยและไม่ค่อยจะมีเหตุผลจะไม่บังเกิดขึ้นเหมือนอย่างในยุคปัจจุบันเลยปัจจุบันจะมีความเชื่อหลากหลายแต่ยุคนั้นไม่มี oh. มีแต่ความใช่ oh. นั่นะจ๊ะสิ่งที่ใช่จึงเชื่อไม่ใช่เชื่อสิ่งที่ไม่ใช่ oh. ที่เลื่อนลอยนี่นะ oh. นี่ พระมนุษย์ทุกคนบนโลกยุคนั้นจะนับถือาศาสนาเดียวกันนั่นคือพระพุทธศาสนา<อ>จะเป็นาศาสนาที่เกิดจากคำสอนของผู้รู้แจ้งเห็นแจ้งแทงตลอดในธรรมทั้งปวงไม่มั่วนิ่มนี่นะจ๊ะ <c oughs> เนี่ยคือพู้ภาษาบ้านๆ <c oughs> ซึ่งการเผยแผ่พุทธศาสนาพระพุทธศาสนาในยุคของพระศรีอริยเมตไตรนั้นในความเป็นจริงแล้วเนี่ย พระองค์ก็มีทีมงานที่รู้ใจทั้งที่เป็นกระหัสและบัญชิตซึ่งทำหน้าที่ประดุดพระหัตทั้งสองข้างของพระองค์ดังพระสัมมาสมัมพุทธเจ้าปัจจุบันของพวกเราสำหรับทีมงานพระองค์จะมีชื่อเสียงเรียงนามว่าอะไรบ้างเรามาฟังอีกนิดอ่าหนะเนะ ใจหงายเลยพระศรีอริยเมตไตรสัมมาสัมพุทธเจ้าจะทรงมีพระอัครสาวกเบื้องขวาชื่อว่าพระอสศกเทระอโศกเทระซึ่งเป็นวิกษุผู้เป็นเลิดทางด้านดวงปัญญา ที่เป็มีพระภิกษุโรพใดมาเสมอเหมือนใกล้คลากราษาอริบุตรของพระสามาัสมมุทธจ้าของเราพระองค์นี้แล้วก็มีพระอัครสาวกเบื้องซ้ายชื่อว่าพระพรหมเทวเถระพรหมเทวะพรหมเทพเถระซึ่งเป็นภิกษุผู้เป็นเลิศทางด้านลิศทานุภาพหรือการแสดงลิธ ที่ไม่มีพระภิกษุรูปใดมาเสมอเหมือนรูปหนึ่งเลิศทงางดวงปัญญารููปหนึ่งเลิศทางฤทธิ์เหมือนพระร่มโมกขาลานาตถิะของพระสัมมาสัสมพุทธเจ้าของเราพระองค์นี้นี่เนาะชื่อนี้เป็นเรื่องที่พระสัมมาสัพุทธเจ้าพระองค์ปัจจุบันของเรานะจ๊ะท่านพยากรนะเหมือนทุกๆองค์ที่ผ่านหลายๆพระองค์ที่ผ่านมา ว่าอจิตตภิขุจะได้ตัสรุเป็นพระสัมมาสมัมพุทธเจ้าพระนามพระสีอริยเมตไตรให้พณานางได้ฟังเพื่อปลื้มจำได้ไหมจ๊จจะแล้วพระองค์ก็กล่าวนี่ชื่อว่าเมื่ออจิตตภิขุนี่ได้เป็นพระรีอริยเมตไตรตัสรุเป็นพระสัมมาสมัมพุทธเจ้าแล้วจะมี อักษรบากเบื้องขวาที่พระอโศอโศกเถระและก็พระพรหมทิพเถระนี่เป็นคำของพระสมสมุทรเจ้านะพยากรณ์ลุ่งหนะ้าะซึ่งก็จะไม่เคยเห็นวิใครในพยากรณ์ได้ว่าอนาคตนี่จะชื่ออะไรเออนี่มันมหาตะจันนะมะหาตะจัน,นีนเดียวหละสมมุติว่าในปัจจุบันเนี่ยจะใครสามารถพยากรณ่าลูกคนนั้นเนี่ย เอกมาจะชื่ออะไรที่เขาเกิดจังหวัดนั้นวัดน,นี่นะเนาะกาไม่ธรรมดาแต่ยังไม่มีนี่จ้ะเอาอีกไหมนี่เนาะกลัวจะนอนดึกก็พรุ่งนี้วันพรนาะนาใจจะมีพระอัครสาวกเบื้องซ้ายและเบื้องขวาแล้ว พระเสียริยะเมตไตรสัมมาสัมพุทธเจา้ายังทรงมีพระอัครสาวิกาเบื้องขวาชื่อว่าพระปทุมมาเถรีมีภิกษุณีนะจ๊ะที่เป็นพระอัครสาวิกาเลื่องโดวงปัญญามืงนี่แล้วก็มีพระอัครสาวิกาเบื้องซ้ายชื่อว่าพระสุมนาเถรี นี่เนาะมีเป็นคู่ชายคู่หญิงคู่เลิลทางปัญญาแล้วก็เลศทางอริตนี่เนาะอืมเอาอีกบไหมเอาหอิเอาอีกนิดเดียวนอกจากพระศรีอริยะเมตไตรเนี่ยจะทรงมียอดทหารเอกแห่งกองทัพทําฝ่ายบารรพชิตแล้ว พระองค์ยังทรงมียอดทหารเอกแข่งกองรับรมฝ่ายคฤือสถ์อีกด้วยโดยพระงองค์ทรงมีอุบาสกพุทธอุปถากที่สำคัญอยู่สองท่านด้ยวยกันท่านแรกชื่อว่าท่านสุทธะตะขหบดีสุทธะตะส่วนท่านที่สองมีชื่อว่าท่านสังฆะครหบดีสุทธะตะครหาบดีกับท่าน สังฆเครือห่าดีโอ้นี่บอกเสร็จปดเลยนะอืมอ,อีกใบพออีกใบโซโนบาซออบาิกาก็มีอีกคู่เหมือนกันโอ้โอบอกหมดล่วงหน้าเลยนี่เนาะบาซิกาพุทธบัตาคก็มีอยู่สองท่านเช่นกัน สำหรับท่านแรกมีชื่อว่านางยะสป,ปะวดียะสป,ปะวดียสอปวดียะสป,ปะวด,สปปะวดีส่วนท่านที่สองมีชื่อว่านางสังคา,งาเหมือนสังฆะสังคานี่นี่จะอีกไม่นานเท่าไหรจ่จ้ะ Thank you. ไใสไรเดียงสาไม่มีวัยแก่ชราเมื่อถึงคราววดนอายุไข่ร่างกายจะหายไปในทันทีประเสีอริยาน็น Hãy ราวสวจะรำ่ำรวยสวยฉลาดใกล้เคียงกันไม่มีการแบ่งชนชั้นมีความเป็นธรรมในสังคมประชาคมทั้งโลกจะมีภาษาวัฒนธรรมเป็นหนึ่งเดีเยว